สวัสดีครับ เย็นนี้ทุกท่านทานอะไรกันครับ วันนี้ผมแนะนำ3เมนูครับที่ช่วยให้คุณหลับได้ดีขึ้น แต่ละเมนูคืออะไร และมันช่วยให้คุณหลับได้ดีขึ้นยังไง ไปเริ่มกันเลยครับ เมนูที่1นะครับสเต็กปลาแซลมอน สลัดอะโวคาโด และกล้วยสุก1ลูกครับในปลาแซลมอนนะครับนอกจากจะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบแล้วนะครับยังมีกรดอะมิโนทริปโตฟานที่ช่วยสร้างสารสื่อประสาทซีโรโทนินทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินครับที่จะทำให้เราง่วงนอนได้ง่ายขึ้นครับอะโวคาโดและกล้วยสุกนะครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียมครับแมกนีเซียมจะทำให้เราผ่อนคลายและก็ลดความดันโลหิตนะครับหากเราทานในช่วงเย็นก็จะทำให้เราเข้านอนได้ง่ายขึ้นครับเมนูที่2ครับอกไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ข้าวกล้องและก็น้ำเต้าหู้ครับเช่นเดียวกับเมนูที่1นะครับอกไก่ชนิดไม่ติดมันนะครับจะอุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นนะครับชื่อว่าทริปโตฟานครับทริปโตฟานเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาทชื่อว่าซีโรโทนินแล้วก็เป็นแหล่งตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนชื่อเมลาโทนินที่จะทำให้เราเข้านอนได้ง่ายขึ้นง่วงได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนอาหารจำพวกถั่วนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ข้าวกล้องหรือว่าเมล็ดฟักทองนะครับก็จะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมครับที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับน้ำเต้าหู้หรือถั่วเหลืองนะครับก็จะอุดมไปด้วยแมกนีเซียมแล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็มีสารชื่อว่าฟอสฟาติดิลเซอรีนครับสารฟอสฟาติดิลเซอรีนจะช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนและยังช่วยเรื่องความจำในผู้สูงอายุได้ด้วยครับเมนูที่3ครับถั่วต่างๆแล้วก็ช็อกโกแลตร้อนครับถั่วต่างๆจำพวกแอลมอนด์เมล็ดฟักทองเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นอาหารที่เหมาะมากเลยสำหรับเป็นอาหารมื้อเย็นเพราะว่าเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงแล้วก็มีแมกนีเซียมทำให้มื้อเย็นของเราไม่หนักจนเกินไปครับส่วนดาร์กช็อกโกแลตนะครับเป็นเครื่องดื่มทางเลือกของคนที่ทนต่อคาเฟอีนได้ครับเพราะว่ามีทริปโตฟานสูงแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระแต่คนที่ไม่ทนต่อคาเฟอีนไม่แนะนำให้ทานดาร์กช็อกโกแลตก่อนนอนนะครับครบกันแล้วนะครับสำหรับเมนูอาหารนะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจอยากจะให้เห็นถึงความหลากหลายของวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารมากกว่านะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถนำวัตถุดิบเหล่านี้ไปปรุงในเมนูที่ตนเองชอบนะครับก็คืออย่าลืมว่าแมกนีเซียมฟอสฟาติดิลเซอรีนในถั่วเหลืองแล้วก็กรดอะมิโนทริปโตฟานนะครับก็จะช่วยทำให้เรานอนหลับดีขึ้นทำให้เราเข้านอนได้ง่ายขึ้นทุกท่านเอาไปปรุงเป็นอาหารชนิดไหนเป็นเมนูไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ